สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทย จุดประสงค์การเรียนรู้มีดังนี้ค่ะ คำถามชวนคิด นักเรียนเคยรับประทานขนมเหล่านี้ไหมคะ แล้วขนมเหล่านี้มันมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหนกันนะ นักเรียนได้เรียนมาแล้วว่าประเทศไทยของเรานั้นตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเราก็รับอารยธรรมอินเดียและจีนมาตั้งแต่สมัยโบราณ ทั้งในด้านของการนับถือศาสนาและความเชื่อ ด้านภาษา ศิลปกรรม วรรณกรรม และด้านอาหาร ต่อมาในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ชาวตะวันตก เช่น ชาวโปรตุเกส อังกฤษ ฝรั่งเศส ได้เดินทางเข้ามาติดต่อค้าขาย และเผยแผ่ศาสนาในดินแดนไทย และดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้ไทยได้เรียนรู้วัฒนธรรมตะวันตก และนำมาใช้ในการดำเนินชีวิต ด้านอาหาร อาหารของชาติตะวันตกได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน อาหารที่คนส่วนใหญ่นิยมรับประทานก็เช่น สเต็ก สลัด ขนมปัง ไส้กรอก สปาเกตตี นอกจากนี้ก็ยังมีการใช้ช้อน ใช้ส้อม ใช้มีด เป็นอุปกรณ์ในการรับประทานอาหาร ขนมไทยดั้งเดิมจะมีส่วนผสมก็คือแป้ง น้ำตาล แล้วก็กะทิ ส่วนขนมที่ใช้ไข่เป็นส่วนประกอบ เช่น ทองหยิบ ทองหยอด เม็ดขนุนนั้น หญิงสาวชาวโปรตุเกส มารีกีมาเดปีนา หรือท้าวทองกีบม้า เป็นผู้นำสูตรมาจากโปรตุเกสค่ะ ด้านศาสนา ชาติตะวันตกได้เข้ามาเผยแผ่ศาสนาคริสต์ในสังคมไทย ทำให้คนไทยบางส่วนนับถือศาสนาคริสต์ เพราะว่าประเทศไทยเรานั้นให้เสรีภาพแก่ประชาชนในการเลือกนับถือศาสนาใดก็ได้ อิทธิพลของศาสนาคริสต์ทำให้คนไทยยอมรับการเฉลิมฉลองในวันคริสต์มาส ซึ่งเป็นวันประสูติของพระเยซู ด้านภาษา ภาษาอังกฤษมีความสำคัญในการติดต่อสื่อสาร คำบางคำในภาษาอังกฤษได้นำมาใช้ร่วมกับคำไทย เช่น คอมพิวเตอร์ ช้อปปิ้ง โอเค โซฟา อินเทอร์เน็ต ในส่วนด้านวรรณกรรมนั้นก็มีวรรณกรรมสำหรับเด็กที่สำคัญ เช่น นิทานอีสป สโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด หนูน้อยหมวกแดง การแต่งกายของคนไทยในปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ เช่น ผู้หญิงก็จะสวมกระโปรงหรือกางเกง ผู้ชายก็จะสวมกางเกงแบบชาวตะวันตก ถ้าเป็นงานพิธีการ ผู้ชายก็จะใส่สูทผูกเนคไท ด้านเทคโนโลยี การติดต่อสื่อสารโดยใช้เทคโนโลยี เช่น โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต การรับรู้ข่าวสาร ข้อมูลจากทั่วโลกผ่านระบบดาวเทียม หรือการเดินทางด้วยยานพาหนะที่สะดวกรวดเร็ว เช่น รถไฟฟ้า เครื่องบิน นอกจากนี้ยังมีการนำเครื่องดนตรี เช่น เปียโน กีตาร์ เข้ามาใช้ในการบรรเลงเพลง และฝึกเต้นรำตามจังหวะต่างๆ แบบชาวตะวันตก รวมทั้งการเต้นบัลเล่ต์ เนื่องจากสังคมไทยให้เสรีภาพแก่ประชาชนในการนับถือศาสนา ทำให้มีชาวไทยส่วนหนึ่งที่นับถือศาสนาคริสต์ ส่งผลให้มีการเฉลิมฉลองในวันคริสต์มาส ซึ่งชาวคริสต์ถือว่าเป็นวันที่พระเยซูประสูติ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อในวันสำคัญที่ชาวตะวันตกมีการเฉลิมฉลองกันอย่างแพร่หลาย เช่น วันฮาโลวีน วันวาเลนไทน์ นอกจากวัฒนธรรมตะวันตกแล้วนะคะ สังคมไทยเราก็ยังรับวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านและประเทศอื่นๆในทวีปเอเชียด้วย เช่น วัฒนธรรมเกาหลี วัฒนธรรมญี่ปุ่น อิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาตินั้นมีผลกระทบต่อสังคมไทยเราอย่างมากนะคะ ที่สำคัญก็คือส่งผลให้เกิดวัฒนธรรมในด้านต่างๆ ทั้งในด้านของการแต่งกาย การใช้ภาษา รวมทั้งการรับความเจริญทางเทคโนโลยีต่างๆ ก่อให้เกิดความสะดวกสบายในการใช้ชีวิต แต่การรับวัฒนธรรมจากต่างชาติโดยไม่คำนึงถึงความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ และสภาพแวดล้อมของสังคมไทย ก็จะก่อให้เกิดผลเสียในหลายด้านเช่นเดียวกันนะคะ เช่นทำให้เสียเอกลักษณ์ของความเป็นไทย โดยการที่เราแต่งกายไม่เหมาะสม แต่งกายแบบตะวันตกมากเกินไป หรือเราสูญเสียเงินตราในการใช้สินค้าฟุ่มเฟือยจากต่างประเทศ มาทำแบบทดสอบกันค่ะ ข้อหนึ่ง แรกเริ่มชาติตะวันตกเข้ามาเผยแพร่วัฒนธรรมในสังคมไทยโดยวิธีใด ข้อนี้ตอบ การเข้ามาติดต่อค้าขายค่ะ ข้อสอง การเผยแพร่วัฒนธรรมการแต่งกายของชาติตะวันตก ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ข้อนี้ตอบ มีการแต่งกายด้วยกระโปรงหรือกางเกงค่ะ ข้อสาม เทศกาลในข้อใดเกิดจากการยอมรับการเผยแผ่ศาสนาคริสต์ ข้อนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ข้อนี้ตอบวันคริสต์มาสค่ะ ข้อสี่ สถาปัตยกรรมในข้อใดได้รับอิทธิพลมาจากชาติตะวันตกมากที่สุด ข้อนี้ตอบ การสร้างที่อยู่อาศัยแบบตึกค่ะ ข้อห้า วัฒนธรรมการรับประทานอาหารในข้อใดได้รับอิทธิพลมาจากชาติตะวันตก ข้อนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ข้อนี้ตอบ การรับประทานอาหารด้วยช้อนส้อมค่ะ แล้วพบกันใหม่บทเรียนถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ